สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแกล้งแฟนผมนะครับ ตอนนี้นางก็หลับอยู่ ผมจะต้มมาม่าแล้วไปกินใกล้ๆนางนะ ลองดูนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะ ตอนนี้ผมจะเปิดไฟอีกดวงหนึ่งก่อนนะครับผม ใช่ เปิดไฟ ไปกันเลยฮะ นี่ครับมาม่าที่ผมเพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้เลยนะ และตอนนี้ก็มันก็น่ากินมาก กำลังร้อนๆเลย ใส่ผักชี จะได้เพิ่มความ ตอนนี้นางก็หลับนะครับ นางหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ ขนาดผมเปิดไฟ จะไปกินใกล้ๆนะ เดี๋ยวฮะ เราต้องหาเก้าอี้ก่อน เราต้องเอาเก้าอี้มาเสริมนะ เราจะได้นั่งใกล้ๆนางได้นะ แป๊บหนึ่งนะ เอาเก้าอี้แป๊บหนึ่ง มาแล้วเก้าอี้เรา มาม่าจะได้อยู่ใกล้ๆกับนางนะ นี่มาม่าผมก็มาแล้ว แดนๆ นี่ไง โอ้ น่ากินใช่ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆหน่อย ถ่ายใกล้ๆกันหน่อยนะ ขณะนี้ก็เวลานะครับ เที่ยงคืนนะ เสร็จเมื่อกี้เลยนะ ก็เอามาแกล้งนางนะ แต่นางนอนไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน ผมขอตั้งกล้องแป๊บ โอเค นี่เลย ร้อนมากนะฮะ เป่าก่อน เป่าใส่จมูกเลย นี่ อีกทีฮะ อีกสักทีฮะ มาม่าจะหกใส่หน้าแล้วนะ ร้อน ร้อนนะ เราจะตั้งตรงนี้เลยเนาะ เราจะกินกันตรงนี้เลยนะ เป่า แซ่บฮะ เดี๋ยวขอป้อนนางสักหน่อยนะ นิดหน่อย เริ่มมีปฏิกิริยาครับท่านผู้ชม เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว มาม่าก็ร้อนมากเลยนะฮะ เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรียกท่านหน่อย ที่รัก กินมาม่าไหม โอ้ ร้องฮูเลยนะฮะท่านผู้ชม ป้อนกินไหมฮะ กินไม่กิน กินแล้วไม่กิน ยิ้มอย่างเดียวนะฮะ เกาหัวเล่นอะไรอ่ะ